Hello. Let's see what decisions you'll make today.
ขอบคุณครับ ประโยคใหม่ครั้งแรก โอ้ วันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 12:04 น.นี่อะไรอ่ะ อ่าน ไม่สนอะ มีอะไรให้ผมทำมากกว่านี้ไหม เมื่อกี้ดูวิวโดยรวม Play เล่นได้ด้วยเว้ย เปียโน มาคาเล่นเป็นเหรอ เพลงอะไรเอ่ย เฮ้ย โอเค ยิ่งกดยิ่งเร็ว ยิ่งกดยิ่งเล่น <laughs> มาคาเล่นเป็นด้วยเว้ย อุ้ย เดินไปทำไมอะ นอต
I was wondering where you were.
กำลังคิดอยู่เลยว่านายไปไหนมา
I needed to think.
ฉันต้องคิดอะ
I like it here.
ฉันชอบที่นี่นะ
I come here often.
ฉันเคยมาที่นี่บ่อยครั้ง
It's like being alone with the world.
มันได้อยู่ห่างจากโลก
We freed hundreds of our people and they're still coming from all over the city.
เราปลดปล่อยคนของพวกเรา แล้วพวกเขาก็ยังจะมาอีกใน เมือง
Those who dream of freedom come to Jericho.
จากความฝันที่อยากจะเป็น อิสระจากเจริโก้บางอย่างก็ได้เปลี่ยนไป
Something's changing. You seem preoccupied.
ดูเหมือนว่านายกำลังคิดมากอยู่นะ
They all obey me. They follow me without question.
พวก เขา ตามฉันโดยที่ไม่มีคำถามเลยสักคน
And that much power feels good.
มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะที่มีอำนาจขนาดนั้นน่ะ
And scary
แต่ฉัน กลัว
at the same time.
บางครั้งอะ
All the media are talking about what we did last night.
ทุกสื่อกำลังพูดถึงเรื่องเราที่เพิ่งทำเมื่อคืนนะ
The humans are terrified.
มนุษย์กำลังหวาดระแวง
They're afraid of a civil war.
ว่าจะเกิดสงครามโลก
Many of our people were burned in response to what happened.
คนของเราหลายคนก็โดนเผาไหม้
The humans hate us.
มนุษย์น่ะเกลียดเรา
They'll never give us our freedom.
และไม่มีทางที่จะมอบอิสระให้เราหรอก
It's too late to go back now.
มันสายเกินไปที่จะถอยหลังกลับ แล้ว
We have to finish what we started and just hope that
เราต้อง จบในเรื่องที่เราเริ่มขึ้นแล้วก็ได้แค่หวังว่า
reason prevails.
เหตุผลของเราจะ เหนือกว่า
You haven't said much about yourself since you've been with us.
นายไม่เคย ได้พูดถึงเรื่องตัวเองตั้งแต่มาอยู่กับเราเลย
What was your life like before Jericho?
อะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะเจอเจริโก้กันเหรอ
I was living in a bubble in this
ฉันใช้ ชีวิตอย่างมีความสุข
world that belonged only to me.
แบบฉันอยู่คนเดียวในโลกเนี้ย
When you're happy, it's
เวลาที่มีความ สุข
difficult to see other people's misery.
มันยากที่จะมองหาความทุกข์ ถามน็อตมั่ง
What about you?
แล้วเธอล่ะ
You never told me about your past.
เธอไม่เคยบอกฉันเรื่องสิ่งที่เธอผ่าน
What did you do before?
มาก่อนหน้านี้
I don't want to talk about it.
ฉันไม่อยากจะพูดถึงมันน่ะ
We all have something we want to forget.
เราทั้งหมดก็ มีบางอย่างที่เราอยากจะลืมแต่
But you need to know where you come from to know who you are.
เธอต้องรู้ว่าเธอมา จากไหนแล้วเธอรู้ว่าเธอเป็นอะไร
Why do you hate humans so much?
ทำไมเธอ ถึงเกลียด มนุษย์ขนาดนั้นเหรอ
There must be a reason.
ต้องมีเหตุผล
I told you I don't want to talk about it.
สิ บอกแล้วไงว่าไม่อยากคุยเรื่องนี้อ่ะ
I was nothing.
มันไม่มีอะไรหรอก
A doll in a distributor program to satisfy humans.
ฉันเป็นแค่หุ่นที่ถูกโปรแกรมมาบำเรอมนุษย์
Just a toy designed for their pleasure.
เป็นแค่ของเล่นที่ถูกดีไซน์มาให้พวกเขาได้กระทำชำเรา
One day I was with a man who rented me.
วัน หนึ่งก็มีผู้ชายมาจ้างฉัน
And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore.
และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมฉันถึงทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
I strangled him and I ran away.
ฉัน บีบคอเขาแล้วก็วิ่งออกมา
There, now you know everything.
ตอนนี้เธอก็รู้ทุกอย่างแล้วนะ
I shouldn't have told you.
ฉันไม่ควรบอกเธอเลยได้รับรู้ของกันและกันใช่ไหมเนี่ย รู้เขารู้เราวิ
I
ฉัน
saw your memories.
เพิ่งเห็นความทรงจำของเธอ
Carl's house.
บ้านของ เขา
When they left you for dead in his studio.
เขาตายในสตูดิโออ่ะ
I saw your memories too.
ฉันก็เห็นของเธอเหมือนกัน
The Eden Club.
ที่เอเดนคลับ
The death of that man, I felt like I was there with you.
ความตาย ของชายคนนั้น มันรู้สึกเหมือนจริงซะเหลือเกินอะ
North.
น็อตรู้เขารู้เราแล้วตอนนี้สถานะเป็นคนรักด้วยนะแอบเห็นอยู่ <laughs> อุ้ยโดนยิงขาไซมอนจริงปะเนี่ยหรือภาพหลอน จริงๆหรอ โอ้โหจริงว่ะ โอ้โห <laughs> เฮ้ยนี่เราเลือกดีนะเนี่ย เอาละ ปฏิบัติการ
This is suicide.
นี่มันฆ่าตัวตายชัดๆพวก
We'll all be killed.
เขาฆ่าเราแน่มาคัส
Please, Marcus, it's not too late to change your mind.
ไม่สายเกินไปที่จะตัดสินใจใหม่นะ
You don't understand.
นายยังไม่ เข้าใจ
We're finally going to show them who we really are.
เรากำลังจะแสดงให้พวกเขา เห็นว่าเรา
This place will go down in history.
จะต้องได้ไปอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ ออกไปจะตายแน่นอน
That's a risk I'm prepared to take if it means freedom for our people.
มันเสี่ยงแต่ฉันก็เตรียมมาเพื่ออิสระของทุกคนแล้ว
Marcus,
นะ
please don't do this.
มาคัสอย่าทำงี้เลย
They'll understand.
พวกเขาต้องเข้าใจเรา
We'll make them understand.
เราจะต้องทำให้พวกเขาเข้าใจ
This is the only way.
นี่เป็นแค่ทางเดียวเท่านั้น เฮ้ย นี่เป็นทางเดียว
There are androids here who could join us.
ให้ Android มากับเราด้วย
The more we are, the stronger our message.
ยิ่งมากเท่าไหร่ ข้อความเราก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น ไป ให้โลกรู้
You're free.
ต้องสันติภาพที่สุดไปที่ถนน ขอแวะหน่อยได้ไหม
Come with us.
มากับเราซะ
You're awake now.
นายตื่นขึ้นแล้ว เอาไกลสุดดีกว่า
I need to block the street.
ฉันต้องให้นายบล็อกถนนให้อ่ะ แตะกัน แตะให้หมดทุกตัว แตะ
You're free now.
Hey, where do you think you're going? You get back!
Leave him alone.
ปล่อยเขา
He's chosen to be free.
เขาต้องมีอิสระ เอ้ย เขาเลือกที่จะมีอิสระ ไหนตัวไหนยังไม่ได้แตะ มาให้แตะซะดีๆ อ๋อ มึง กูแตะมึงแล้วใช่ปะ มึงยังไม่แตะ มันนี่
You're free.
นาย มากับเรา
You're free.
บวก1เป็น9โอเค ได้แค่9คน เปิด เอากด E มันนี่ มีใครมาเหรอ ช่วย เฮ้ย ใครอะ อ๋อ Android ตัวอื่น มานี่มาเพื่อน ได้มาอีกเยอะแยะ หา Android มากกว่านี้ เฮ้ย ไอ้ <laughs> เหี้ยหุ่นคาร่าเลย โอ้โห ตกใจเลยกู
You're free now.
เฮ้ย เดี๋ยวแค่มองตาก็รู้ใจ มานี่มา คาร่ามากับเรา แค่มองตาก็รู้ใจนี่ Come with me. Come with me. Come with me. Come with me, man. Come with me. เข้าร่วมกับเราซะ เข้าร่วมกับเรา รวบรวมหุ่นให้มากขึ้น เอาเดี๋ยว กูหยุดเดินมันก็หยุดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูต้องเดินยังไง โอเค ต้องกดถอยหลัง แค่แวะไปเกาหูนิดเดียวเอง Come with me, bro. With me. You are free. Yeah.
Wait, where are you going?
Yeah.
Jesus, the fucking android.
<laughs> Jesus, the fucking android. จงเข้าร่วมกับเราซะ เข้ามา Join us. เรียกร้องละ แต่พวกเขาต้องเป็นอิสระจริงๆ ทำไมมันมองไปแต่มุมนู้นน่ะ จะหันไปมุมนี้ มุมนี้ก็มี Android
What the hell are you doing here?
200 คน
Hey! Disperse! Disperse immediately!
ฮ่าสั่งกูไม่หยุดเลย
That's an order!
นั่นเป็นคำสั่งนะ ยกมือขึ้น โอเค เรายอมแพ้ Jesus Christ อย่ายิงพี่ เรามาสันติ
Jesus fucking Christ! Dispatch, this is Patrol 457. I got a lot of androids down here. I don't know, hundreds, thousands. They're marching. Yeah, they're marching down the street.
Set us free!
Fuck if I know.
Freedom! We are alive!
Hey! Come back here!
We are people.
เราคือมนุษย์ มนุษย์
No more slavery.
Freedom
Freedom!
Freedom We are people. Oh shit ชิบหอยแล้วกู โอ้ เวน โอ้โห เดี๋ยวพี่ ผมอยู่เฉยๆพี่ทหารใจเย็น
We came here to demonstrate peacefully
เรามาที่นี่มาเดินขบวน แบบสันติ
and tell humans that we are living beings.
มาบอกมนุษย์ว่าเราก็มีชีวิต
All we want is to live free.
ทั้งหมด เราต้องการอิสระ
This is an illegal gathering.
นี่มันรวมตัวผิดกฎหมาย
Or we will open fire.
ถ้าเกิดไม่แยกย้ายเราจะ เปิดฉากยิง
We're not looking for confrontation. We've done no harm.
เราไม่ได้มาทำร้าย ใคร
We have no intention of doing any.
เราไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครทั้งนั้น
But know that we are not going anywhere
แต่จงรู้ไว้ว่าเราจะไม่ไปไหน
until we have secured our freedom.
ถ้าเรายังไม่ได้เป็นอิสระ
I repeat, this is an illegal gathering.
นี่มันเป็นการรวมตัวที่ผิดกฎหมาย
We will shoot.
เราจะยิงนะ
Marcus, they're gonna kill us.
มาคัส พวกเขาฆ่าเราแน่
We have to attack.
เราต้องสู้ ไม่เอา
There's more of us. We can take them.
ไม่
If we attack, we'll start a war.
ถ้าเราสู้ มันจะเริ่ม สงคราม
We have to show them we're not violent.
เราแค่จะโชว์ โดยที่ไม่ต้องใช้
We should just stand our ground, even if it means dying here.
ความรุนแรง ถ้าตายเราก็จะตาย อยู่ที่นี่
Dying here won't solve anything.
ตายโดยที่ไม่ได้อะไรเลย
Marcus,
มาคัส
we need to go now,
เราต้องไปละ
before it's too late.
ก่อนที่จะสายเกิน เฮ้ย
This is your last chance.
นี่โอกาสสุดท้าย แยกย้าย ไม่งั้นเราจะยิง สู้ ยืน
We have to show them we won't back down.
เราต้องโชว์ ให้เขารู้ว่าเราจะไม่ถอยกลับ
We stay right here.
เราจะอยู่นี่ โอ้โห
Disperse!
แยกย้าย นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว นะ
We have to make a statement. We have to stay put no matter what.
เราจะอยู่ นี่ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดก็เกิด
Please, Marcus.
ขอร้องเรามาคัส
We can't let them slaughter us without fighting back.
เขาจะฆ่าเรา แน่เราต้องสู้กลับไอ้คนหนึ่งก็จะให้สู้ ไม่เอา อย่าหนี อย่าสู้ ยืนเฉยๆ
We're not moving.
อย่าขยับ เอาสิ มึงยิงเลย
Marcus, what are you doing? They're gonna kill us all.
มาคัสทำบ้าอะไร พวกเขากำลังจะฆ่าพวกเรานะ สละชีวิตแม่งเลย จะทำอะไรก็ทำ แต่อย่าฆ่าพวกเรา โอ้โห อ๋อ ไอเชี่ย ไม่เอาอย่าสู้ จอห์น โอ้โห จอห์น โอ้ ที่เราเจอใน ให้ผมไปด้วย เดี๋ยวใครช่วยเราวะ
Quick!
เร็วหน่อย
They're coming!
เขากำลังมา ไม่ จอห์น เละเป็นโจ๊กครับ กูกุ้มเลย จะให้กูเลือกอะไรอ่ะ ทำไมการตัดสินใจมันยากลำบากจังวะ
Wait. Are you sure you should continue?
อะทำไมอ่ะ
Maybe we should leave things as they are.
ทำไม Are you sure you should continue เอ้า ทำไมอ่ะ นายเป็นอะไรของนาย เธอเป็นอะไรของเธอ ทำไมเธอต้องเธอถามเราอะ ฮะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ ผมจะเล่นต่อ งั้นก็จะไม่รู้ในเรื่อง เธอจะเบรกผมทำไม
As you wish.
<laughs> อะไรเลยเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว วันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 4 โมง Talk to Amanda คุยกับ Amanda อ๋อ Amanda ยืนอยู่นั่น ไอ้นี่มันสวยจังเลยอะเราขอจับอีกรอบได้ปะขอซนหน่อยนะจ๊ะ อือหือ ครั้งนี้ผมมาเพื่อย่ำยีคุณอแมนดา ผมจะตอบทุกอย่างและให้กราฟคุณแบบสีแดงติดลบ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 ลงไปอ่ะ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะเป็นดีเวียน ผมไม่ต่อต้านแต่ผมจะเข้าร่วม อแมนดาคุณห้ามผมไม่อยู่หรอก ผมเป็น AI ระดับบนของ CyberLife เก่งสุดใน CyberLife ว่างั้นแหละ
After what happened today, the country is on the verge of a civil war.
หลังจากเรื่อง ที่เกิดในวัน นี้ประเทศใกล้ จะเข้า Civil War แล้วนะ
Machines are rising up against their masters.
หุ่นยนต์ลุกขึ้นสู้กับหัวหน้า มนุษย์ไม่มี
Humans have no choice but to destroy them.
ทางเลือก แต่ต้องทำลายพวกเขา แคมสกี้
I thought Kamski knew something.
ผม พบกับแคมซี่และแคมกี้ก็รู้บางอย่าง
I was wrong.
แล้วผมก็ พลาด
Maybe he did.
บางทีเธออาจจะไม่พลาดก็ได้ นะ
But you chose not to ask.
แต่เธอแค่ไม่เลือกที่จะถาม แสดงอารมณ์หมอ emotion
I chose not to play his twisted little game.
ผมไม่ควรที่จะ เล่นเกมของเขา
There was no reason to kill that android.
มันไม่มี เหตุผลเลยที่ผมจะต้องฆ่าแอนดรอยตัวนั้น คอนเนอร์จริงจังคอนเนอร์ซีเรียส
I'm not a unique model, am I?
ผมเป็นโมเดลที่ไม่ซ้ำใคร
How many Connors
แล้วมีคอนเนอร์กี่คนล่ะ
I don't see how that question pertains to your investigation.
ฉันไม่เห็นว่าเธอจะ ตั้งคำถามที่เกี่ยวกับการสืบสวนของเธอเลยนะ แล้วทำไมอะ
I saw a photo of Amanda at Kamski's place.
ผมเจอรูปอแมน ด้าที่สถานที่ของแคมส กี้
She was his teacher.
When Kamski designed me, he wanted an interface that would look familiar.
เหมือนเขาจะเป็นครู เขาดีไซน์ ฉัน เพื่อให้ฉันมีใบหน้าที่
That's why he chose his former mentor.
คุ้นเคยเขาเลย เลือกใบหน้านี้
What are you getting at?
แล้วคุณจะมาสงสัยทำไม แล้วคุณสนอะไรล่ะ ไซเบอร์ไลท์
Did Kamski design this place?
แคมสกี้ดีไซน์ที่นี่เห
I expect you to find answers, Connor,
รอ ฉันคาดหวัง ว่านายจะตามหาคำตอบคอนเนอร์
not ask questions.
ไม่ใช่มาตั้งคำถามทำไม
You're the only one who can prevent civil war.
นายคือหนึ่งเดียวที่สามารถหยุดสงครามนี้ได้ ผมไม่หยุดหรอก
Find the Deviants,
ผมจะเข้าร่วม ตา มหาดีเวียน
or there will be chaos.
หรือจะไปเป็นดีเวียนซะเอง
This is your last chance, Connor.
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายคอนเนอร์ <laughs> แดงเถือก สะใจเว้ย แดงเถือก
You're off the case. The FBI is taking over.
FBI จะทำแทน
What?
เดี๋ยวนะ
But we're onto something.
แต่เราใกล้จะได้อะไรสักอย่างแล้ว
We just need more time, I'm sure we can.
และเราแค่ต้องการเวลามากกว่านี้
You don't get it.
นายไม่ เข้าใจ
This isn't just another investigation.
นี่มันไม่ใช่แค่การสืบสวน
It's a fucking civil war.
นี่มันสงครามแล้วนะ เว้ย
It's out of our hands now. We're talking about national security here.
เรายุ่งไม่ได้ นี่เรากำลัง พูดถึงความ
Fuck that. We can't just pull the plug now, not when we're so close.
มั่นคงของ ชาติอยู่นะเว้ย แล้วกูสนปะล่ะ
You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind.
นายบอกว่านายไม่ชอบแอนด รอย
I thought you'd be happy about this.
ฉันนึกว่านายจะมีความสุขซะอีก
Got to crack the case.
แต่ฉันจะ ปิด
I know we can solve it.
คดีได้แล้วอะ
For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time?
เจฟฟี่ทีนี้ฉันขอเวลาหน่อยไม่ได้เหรอวะ
There's nothing I can do.
ฉันขอโทษแต่ฉันทำอะไร ไม่ได้เลย
You're back on homicide, and the android returns to CyberLife.
แอนดรอยตัวนี้ก็จะถูกกลับส่งไปที่ไซเบอร์ ไลท์
I'm sorry, Hank,
ฉันขอโทษแฮง ค์
but it's over.
แต่มันจบแล้วจริงๆ เอ้า จริงปะเนี่ย เจฟฟี่ทำไมไม่ให้สำรวจต่อ คอนเนอร์เราไม่พูดอะไรด้วย จริงจัง ถ้าเกิดคอนเนอร์กลับไซเบอร์ไลท์ขึ้นมานี่จบเลย คุยกับแฮงค์ ไปปลอบแฮงค์หน่อยดีกว่า แฮงค์ นั่งลง โอ้โห นั่งแบบเป็นคนเลยอะนั่งเงี้ย
We could have solved this case.
เราก็จะปิดคดีได้เต็ม ทนละ
We just needed more time.
เราแค่ต้องการเวลามากกว่านี้
So you're going back to CyberLife?
นายจะได้กลับไปที่ไซเบอร์ไลท์แล้วอะ
I have no choice.
ผมไม่มีทางเลือกอะ
I'll be
ผมจะโดน
deactivated and analyzed to find out why I failed.
ปิดระบบ แล้วก็ ถูกเช็คว่าทำไมผมถึงล้มเหลว
What if we're on the wrong side?
แล้วถ้าเราอยู่ผิดฝั่งล่ะคอนเนอร์
What if we're fighting against people who just want to be free?
ถ้าเราต่อสู้ กับคนที่ต้องการจะเป็นแค่อิสระล่ะ
When the Deviants rise up,
เมื่อดีเวียนลุกขึ้นสู้เมื่อ ไหร่
there will be chaos.
มันจะเกิดความวุ่นวาย
We could have stopped it.
เราควรที่จะหยุดมันได้
Now it's too late.
แต่ตอนนี้มันดันสายเกินไปแล้ว
When you refused to kill that android at Kamski's place,
ตอนที่นายเลือกที่จะไม่ฆ่าแอนด รอยที่บ้านแคมสกี้
you put yourself in her shoes.
นายสงสารเธองั้นเหรอ
You showed empathy, Connor.
นายแสดงอารมณ์อย่างนั้นเหรอคอนเนอร์
Empathy's a human emotion.
การแสดงอารมณ์มันเป็นของมนุษย์นะ อ่ะผมยอมรับ ผมมีปัญหา
I don't know why I did it.
ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงทำมัน
I'm not programmed to say things like this,
นี่ไม่ใช่โปรแกรมที่ควรจะพูดอย่างนี้เลย
but
แต่ว่า
I really appreciated working with you.
ผมชื่นชมจริงๆเลยนะที่ได้ทำงานกับคุณเนี่ย
With a little more time,
เป็นเวลา แค่เล็กน้อย
who knows?
แต่ใครจะรู้ล่ะ
We might have even become friends.
ว่าเราเนี่ยจะได้กลายมาเป็นเพื่อนกัน ยังไง
Well, well, here comes Perkins, that motherfucker.
ว้าวว้าวเพอร์กินแม่งมา แล้ว
Sure don't waste any time at the FBI.
มั่นใจเลยว่าเราแม่งไม่มีเวลาเหลือเพราะมันเป็น FBI
We can't give up.
เรายอมไม่ได้นะ
I know the answers and the evidence we collected.
ผมรู้ว่ามันต้องมีหลัก
If Perkins gets it, it's all over.
ฐาน
There's no choice.
มันต้องมีข้อมูลที่อยู่ในหลัก ฐานของเรา
You heard Fowler.
แต่เราไม่มีทางเลือก
We're off the case.
เราต้องออกจากเคส
You've got to help me, Lieutenant.
คุณต้องช่วยผมนะผู้ หมวด
I need more time so I can find a lead on the evidence we collected.
ผมขอเวลาผมจะไปอ่านแล้วก็
I know the solution is in there.
ไปหาความ จริงผมรู้ว่าผมจะต้องปฏิวัติได้
Listen, Connor.
If I don't solve this case, CyberLife will destroy me.
ฟังนะคอนเนอร์ ผมจะต้องปิดเคส ไซเบอร์ไลท์จะต้องไม่ทำลายผม 5 นาที
5 minutes. That's all I ask.
ทั้งคำถามทั้งหมด นะหมวดนะ 5 นาทีนะ
Key to the basement is on my desk.
กุญแจ ห้องใต้ดี บนโต๊ะฉัน
Get a move on. I can't distract him forever.
ไปได้แล้วเฟ้ยเดี๋ยวแม่งก็ไม่ทันหรอกไอ้ห่า โอ้ shit หยิบไปเลย ไป
Perkins, you fucking cocksucker.
ไปดวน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 เผื่อจะรู้อะไรมากขึ้น ด่วนเลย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 เปิด
Hey, Connor.
คอน
I'm talking to you, asshole.
กูคุยกับมึงอยู่นะไอ้ ตูดหมึกจะไปไหน
Where are you going? Wouldn't any plastic pricks...
ไอ้หุ่นพลาสติกแบบ
The asshole, I'm talking to you.
กูคุยกับมึงอยู่นะเว้ย กูไม่คุยเสียเวลา ทำไมกูต้องคุยวะ ใช้กุญแจ เปิด ขอร้องล่ะ
Hank's password.
password แฮงเอ้า รหัสอะไร อะ
What would a hard-boiled, eccentric police lieutenant choose?
จะเลือกใช้ password อะไร <laughs> fucking password แม่งเลย เอ้าเอ้าเฮียได้เอ้า
Obviously.
what เอ้าได้ด้วย
Where is Jericho?
เจริโก้อยู่ ไหน
The answer's here somewhere.
อะไรมีความเป็นไปได้มากสุด อัน นี้
Not much time. Gotta think fast.
ดูอะไรไม่ได้เลยหรอ ชิปหอย ปืน ชุด มีด ปิด ไม่ได้ ดูอะไรไม่ได้ทั้งนั้น นาย
One of the deviants that hacked the TV station with Marcus. It must have known where the deviants are hiding.
3987อะไรสักอย่าง มึงมีชิ้นส่วนนั้น ไหม
Deviant took a child hostage.
มี3987อะไรไหม นี่ไง3987หยิบมา อึ๊บ ขอหน่อย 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 ไปใส่เลย ไปใส่ เนี่ย ดีครับ
It's dark.
มันมืดจังเลย
Where
อยู่ไหนเนี่ย
am I?
ผมอยู่ไหน
I reactivated you so you could help me.
ฉันเปิด การใช้งานคุณ คุณต้องช่วยฉัน
I must find Jericho.
ฉันต้องหาเจริโก้
I don't recognize your voice.
ฉันไม่ คุ้นเสียงนายเลยเว้ย
You're not one of us.
นายไม่ใช่หนึ่งในพวกเรา
I'll never tell you where Jericho is.
ฉันจะไม่ บอกแล้วว่าเจริโก้อยู่ ไหน
Now leave me alone!
แล้วก็ปล่อยกูไปด้วย โอเค ต้องเสียง เสียงต้องเสียงมาคลัส เสียงต้องเสียงมาคลัส เอ ฟังและคัดลอกเสียงได้ไหม
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights.
มีความสามารถในการคัดลอกเสียงไหม
Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids.
คอนเนอร์ คอนเนอร์ คอนเนอร์คอนเนอร์ คอนเนอร์ คอนเนอร์อย่ามัวมาดูคอนเนอร์ ฟังเสียงแล้วก็คัด
This message is the hope of a people.
ลอก ขอร้อง ทำได้เปล่า
You gave us life,
คอนเนอร์ มึงเป็นตัวท็อปของ ไซเบอร์ไลท์คอนเนอร์มึง
and now the time has come for you to give us freedom.
คือตัวท็อปของไซเบอร์ไลท์ ขอหน่อย เอ้ย ได้ ได้
We ask that you recognize our dignity.
yes
Our hopes and our rights.
เยี่ยม <laughs> copy voice ได้ไงวะ แต่ได้แล้วกัน ไปถามเจริโก้ ยู
Who's there?
ใครอีกอะ
Who are you?
อะไรเป็นใคร
Everything is all right.
ทุกๆอย่าง ปกติไม่ต้องกังวล
Don't worry.
Marcus?
มาคัสเหรอ
Is that you?
ใช่คุณหรือเปล่า
I tried to reach you, but the deviant hunter stopped me.
ผมพยายามจะเข้าถึงคุณ แต่นักล่าดีเวียนพยายามจะ หยุดผม
You stopped him from finding me. You saved me.
นายหยุดไม่ให้เขาตามหานายช่วยฉัน
You saved Jericho.
นายช่วยเจริ โก้
You'll be all right now.
ตอนนี้ก็ปลอดภัย ละ
I came to take you home.
ฉันแค่อยากจะพานายกลับบ้านอะ
Give me the location to Jericho.
ขอ location เจริ โก้หน่อย
We've got to leave now.
The location of Jericho?
ฉันจะต้องไป แล้ว location เจริโก้เนี่ยนะ
Yes.
ได้ดิ
Yes, of course.
แน่นอน หุยมา ไป ได้ location เจริโก้ อุ๊ย
Marcus?
มาคัส
Is that
คุณจริงๆหรอมาคัส
you, Marcus? Don't leave me, Marcus!
อย่าทิ้งผม <laughs> ไม่ใช่เว้ยกูไม่ใช่มาคัสตายแล้วมึงอะสมหน้า
I've been dreaming about this since the first second I saw you.
ฉันฝันว่าอยากจะทำแบบนี้ ตั้งแต่ที่เจอนายครั้งแรกแล้วโอ้
Don't do it, Gabriel.
อย่าทำแบบนี้แกเบรียน
I know how to stop the Deviants.
ฉันรู้วิธีการหยุดพวกดีเวียน
You're off the case.
มึงได้ออกจากเคสแล้ว
And now,
และตอนนี้
it's gonna be definitive.
มึงกำลังจะโดน วู้ เอ้ยผิด โดนยิงเลยคอนเนอร์กู ห้ามกดพลาด มึงยังไง ยังไงนักหนาฮะกูโดนยิงเลย โอ้โห คมว่ะ FBI แต่กูไม่สน
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย
Looks like someone's been
ดูเหมือนว่าใครมาแถวนี้เลย
Get the alarm now!
เวนเลยไปแจ้งคนอื่นเร็ว ไปคอนเนอร์โหเฮียโดนยิงมาเม็ดนึงไม่เอาห้ามเล่นคอนเนอร์พลาดไม่เอาอย่าตาย คอนเนอร์ห้ามตายเด็ดขาด โอเค เนื้อเรื่องชักน่าติดตามแล้วใช่ไหมล่ะ เนื้อเรื่องน่าติดตามแล้ว ก็ไปดูกันใน part หน้านะส่วน part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนซึ่งผมจะทำการเล่นต่อเลยแต่เอาไปตัดเป็น part หน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายฮะ